สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับคำถาม Pick a Card อีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาเจอในกันในคำถามที่ว่า ณ ตอนนี้ควรทำอย่างไรเพื่อให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเร็วที่สุด ณ ตอนนี้ควรทำอย่างไรเพื่อให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ มีตัวอักษรให้เลือกคือ A B C ค่ะ หลับตาลงแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ณ ตอนนี้จะทำอย่างไรให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วที่สุด ลืมตาขึ้นมาแล้วเลือกได้เลยค่ะ โอเค สำหรับคนที่เลือกกอง A นะคะ ณ ตอนนี้จะทำอย่างไรถึงให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้เร็วที่สุด ดูเหมือนกับว่าถึงเวลาที่คุณจะต้อง มองหาสิ่งดีๆที่มันเหลืออยู่แล้วล่ะค่ะ คุณจะต้องดูว่าคุณมีอะไรอยู่ในมือ ความรู้ความสามารถ หรือว่า ทรัพย์สิน หรือว่าต้นทุนอะไรที่มันอยู่ในมือคุณ ที่คุณจะสามารถนำมาในการเริ่มต้นใหม่ เพื่อที่จะทำอะไรอย่างที่คุณคิดไว้ได้ คุณจะต้องลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ ทิ้งความ ล้มเหลวต่างๆ หรือว่าความรู้สึกล้มเหลวของคุณเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็ลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ ขอให้คุณเข้มแข็ง เข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจ ตั้งใจให้มาก มุ่งมั่นให้มากๆ นำประสบการณ์สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย เอามาเป็นบทเรียน อย่าให้มันมาทับถมให้เราทำอะไรไม่ได้ เมื่อคุณลุกขึ้นมาได้แล้วเนี่ย ความเข้มแข็งของคุณเท่านั้นที่มันจะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ ความเด็ดเดี่ยว ความมั่นคงของคุณเท่านั้น ที่มันจะทำให้คุณลุกขึ้นมาได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า สิ่งต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ตัวคุณเองเนี่ยคือมีความรู้ความสามารถ มีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีความแน่วแน่ แต่ว่าณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะยังขาดไฟ ขาดพลังอยู่ คือไม่รู้ มันเหมือนกับว่าอดีตที่มันผ่านมา มันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องลุกขึ้นให้ได้ค่ะ ลุกขึ้นมาเข้มแข็ง เอาบทเรียนมาเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ผลักดัน ให้เราก้าวเข้าไปข้างหน้า คนเราเนี่ย เราผิดหวังเยอะๆเพื่ออะไร ก็เพื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้เข้มแข็ง เราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์อันนั้น มันจะทำให้เราเติบโตขึ้น แล้วก็เติบโต แล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมมาก เพราะฉะนั้นคุณลุกขึ้นมาใช้ความรู้ความสามารถ เห็นไหมคะ จริงๆแล้วมันยังมีพลังที่รอที่จะช่วยคุณอยู่ มีสิ่งที่รอ ผลักดันให้คุณได้ประสบความสำเร็จอยู่ ขอเพียงตัวคุณสร้างพลังใจให้ตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาให้ได้ แล้วก็มันจะมีสิ่งที่ คอย หนุนนำคุณนอกจากว่าความรู้ความสามารถของตัวเองแล้ว อาจจะเป็น คุณแม่ อาจจะเป็น ญาติผู้หญิงคนที่เขา ประสบความสำเร็จหรือว่าคนที่เขารักคุณเนี่ย เขาจะคอยเป็นกำลังใจให้คุณเขาจะคอยหนุนนำคุณ ถ้าคุณ อยากที่จะก้าวไปข้างหน้าให้มันประสบความสำเร็จ ขอให้คุณ ขอให้คุณลุกขึ้นมานะคะแล้วก็ต่อสู้และในที่สุดความสำเร็จมันจะเป็นของคุณ ความเข้มแข็งของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งมีความสุขอย่างที่คุณไม่คิดมาก่อนว่าโอ้โหเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วเรากลับมามีความสุขมีความสำเร็จได้อย่างวันนี้ได้อย่างไร เห็นไหมคะมันอยู่ไม่ไกลเลยถ้าจะถามว่าแล้วความสำเร็จของคุณเนี่ยมันจะอยู่ไกลไหมอยู่นานสักแค่ไหนกัน พยายามนะคะนี่ น่าจะ ไม่ถึง1ปีภายใน1ปี8เดือนถึง1ปีนะคะยังไงก็ความสำเร็จมันจะค่อยๆก้าวเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนคุณจะมีความสุข คุณจะค่อยๆมีความสุขค่อยๆมีความรู้สึกเติมเต็ม ค่อยๆมีความรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตฉันและแล้วมันก็มาถึงวันที่ฉันสามารถที่จะเลือกอะไรก็ได้ฉันสามารถที่จะ ได้ใช้ชีวิตอย่างเดิมอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ฉันไม่คิดเลย ฉันสามารถก้าวผ่าน เห็นไหมคะ ก้าวผ่านไอ้ปัญหาต่างๆที่มันมากมายแล้วเมื่อวันหนึ่งที่เรากลับมายืนมองถึงปัญหาเหล่านั้นเราก็จะรู้สึกว่าโอ้โหก็คือภาคภูมิใจในตัวเองมากๆว่าณวันนี้เรากลับมายืนอยู่ได้เมื่อเรามากลับมายืนมองปัญหาแบบนั้นเนี่ยปัญหามันแทบจะกลายเป็นสิ่งที่เล็กกระจ้อยร่อย ถึงแม้ว่าณวันนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่มันอาจจะใหญ่โตแต่ว่า เมื่อคุณผ่านไปแล้วนะคะ8เดือนถึง1ปี คุณจะเห็นว่าปัญหาที่มันผ่านมาในชีวิตคุณครั้งนั้นเนี่ยมันแค่เล็กนิดเดียวแล้วก็ความสุขความสำเร็จมันรอคุณอยู่ เห็นไหมคะ คุณจะมีคนที่เข้ามาช่วยคุณอย่างน้อยก็ 2-3 คน แล้วก็ คุณจะได้ร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเขาแน่นอน ขอให้คุณลุกขึ้นมาค่ะอย่ายอมแพ้และในที่สุดความสุขความสมหวังมันจะเป็นของคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เลือกกอง A นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนที่เลือกกอง B กันค่ะว่า จะทำอย่างไร สำหรับคนที่เลือกกอง B นะคะมาดูกันว่าณตอนนี้ควรจะทำอย่างไรเพื่อให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเร็วที่สุด ดูค่ะเรามาดูกัน ณ ตอนนี้สิ่งที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ ได้อย่างเร็วที่สุดก็คือ passion ในตัวเองปลุกมันขึ้นมานะคะ ให้คุณมีไฟในการที่จะลุยงานต่อ ในการที่จะไม่ยอมแพ้ เพราะตัวคุณเองถามว่าความรู้ความสามารถนี่ เยอะมาก เยอะมาก เป็นคนที่เป็นคนเก่งมากๆ เพียงแต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าขาดไฟไป อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า เป้าหมายมันอยู่ไกลเหลือเกิน เราน่าจะไปไม่ไหว ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะถึง ขอให้คุณ สร้างพลังให้ตัวเองนะคะ ปลุกจิตใจตัวเองให้มันตื่นขึ้นมา แล้วก็ลุยกันอีกสักครั้งหนึ่ง พยายามที่จะ แหกกรงแห่งปัญหาออกมาให้ได้ แล้ว เมื่อเราทำได้ เมื่อเราแหกกรงแห่งปัญหาออกมาให้ได้ เห็นไหมคะ แหวกม่านออกมาค่ะ ก้าวเดินต่อไป อย่าไปยอมให้อะไรมาทำให้เรารู้สึก สับสน หรือว่ารู้สึกว่าอุ๊ยฉันจะไปต่อ หรือพอแค่นี้ ไปต่อค่ะ คุณต้องไปต่อนะคะ เพราะว่าความสำเร็จมันรอคุณอยู่ เห็นไหมคะ ดวงดาวดวงนั้นมารอคุณอยู่ อีกไม่นาน คุณก็จะไปถึงดาวดวงนั้น คุณก็จะมีความสุข มีความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่า ขอแค่คุณ สร้างไฟให้ตัวเอง ขอให้คุณ พยายามอย่ายอมแพ้ เพราะว่าจริงๆไม่ว่าสำหรับคุณแล้วเนี่ย คนเก่งเช่นคุณ อุปสรรคปัญหามันไม่ใช่ จริงๆมันไม่ใช่อุปสรรคเลย อุปสรรคของคุณจริงๆแล้วมันก็คือจิตใจของคุณเอง จิตใจที่รู้สึกเหนื่อยหน่าย จิตใจที่รู้สึกเบื่อสับสนวุ่นวาย รู้สึกไม่อยากจะทำอะไร รู้สึกอยากอยู่นิ่งๆ รู้สึกอยากจะพักแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณฮึดขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างมันง่ายมากสำหรับคุณ คุณแค่เริ่มต้น เป้าหมายของคุณก็คือไม่ไกล และคุณสามารถทำได้ และทีนี้ทุกอย่างเขาเรียกว่า มันสำหรับคุณแล้วมันเป็นสิ่งที่ง่าย ขอแค่คุณเปิดประตูใจ ขอแค่คุณ เปิด เห็นไหมคะ ขอแค่คุณ เปิดโอกาสให้ตัวเอง ให้เราได้รู้สึกว่า ฉันจะลองอีกสักครั้งหนึ่ง ฉันจะลองทำอีกสักครั้งหนึ่ง ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันจะไม่ยอม สูญเสียศักยภาพของตัวเอง เอาตัวเองมาหมกอยู่ตรงนี้ เอาตัวเองมาไม่ได้ทำอะไร ฉันจะลอง แหกกฎอะไรดูสักครั้งหนึ่ง อาจจะมีความคิดในการแก้ปัญหา หรือว่าในการทำงานที่มัน แปลกแหวกแนวไปจากเดิม แต่ว่าคุณสามารถทำได้แน่นอน ขอให้คุณ ลุกขึ้นมาแค่นั้นเลยค่ะ สำหรับคนกองนี้นะคะ เพราะว่าพลังของคุณเนี่ยมีเยอะ ปัญหาของคุณก็คือ ความสับสนในตัวเอง ความเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวซ้ำๆเดิมๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลุกขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมคะ ความสำเร็จมันรออยู่ไม่ไกลเลย ทีนี้ถ้าจะถามว่า อีกจะนานสักเท่าไหร่ ใช้เวลานานสักเท่าไหร่ดูนะคะ อันนี้ก็ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณหวังด้วยว่าคุณหวังเรื่องอะไรไว้ เรื่องที่คุณหวังมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่า ถ้ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา บางทีมันก็อาจจะ ประมาณ 8 เดือนถึง 10 เดือนนะคะ อย่างช้าก็คือ 1 ปี แล้วความสำเร็จมันก็จะเป็นของคุณ ทีนี้เรามาดูกันว่า เห็นไหมคะ คุณทำได้ทุกสิ่งอย่าง มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณจะมา ออกมา ถ้าคุณเริ่มต้นคิดว่า ฉันจะทำละ ฉันจะเริ่ม ฉันจะสู้ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย มันไม่ยากเลยที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ที่คุณวาดหวังไว้ เห็นไหมคะ ความสามารถของคุณไม่ได้ธรรมดาเลย ขอแค่คุณมีจิตใจที่ฮึดสู้ขึ้นมา ว่าจะสู้จะทำให้ได้เพื่อความสำเร็จ เมื่อถึงตอนนั้นคุณทำได้แน่นอน ความสุขความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกล ขอให้คุณลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ อย่าไปยอมแพ้ค่ะ เพราะว่าจริงๆ อุปสรรคอะไรมันไม่ได้หนักหนา มันอยู่ที่ใจคุณเองที่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย หรือว่าเกิดความรู้สึกไม่อยากจะทำ หรือเกิดความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร ไม่รู้จะทำไปเพื่อใคร ลองกำหาเป้าหมายชีวิตที่จะทำให้มีพลังขึ้น แล้วก็ลองเดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเมื่อถึงเวลาความสำเร็จของคุณ จะเป็นอย่างที่เราดูกันไว้ไหม ทีนี้มาดูคนที่เลือกไพ่กอง C นะคะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกกอง C นะคะ มาดูกันว่า ณ ตอนนี้จะทำอย่างไรให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างเร็วที่สุด โอเค สำหรับคุณน่าจะเป็นเรื่องของ การลงมือปฏิบัติงานแล้วล่ะค่ะ ก็คือ บางทีคุณอาจจะมีการเตรียมงานเตรียมแผนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่ายังรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะลงมือปฏิบัติงานอันนี้ไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำอะไรลงมือทำเลยค่ะ ลงมือลงแรงแล้วก็ ค่อยๆเรียนรู้กับงานไป แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ เพราะว่า ในที่สุดเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน คุณมีผู้ช่วยแล้วก็มีแรงใจที่ดีมากๆ มีแรงสนับสนุนจากครอบครัวจากคนที่คุณรัก แล้วก็ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเนี่ย ความสำเร็จมันจะอยู่ไม่ไกล ขอให้คุณเห็นไหมคะ มุ่งมั่นตั้งใจ เพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจและคุณได้ลงมือทำเนี่ย ตัวคุณเองเป็นคนที่ถ้าได้ ต้องการที่จะทำอะไร หรือว่าคิดอยากจะทำอะไร คุณจะมีความมุ่งมั่นมากๆ ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นด้วยความรู้ความสามารถด้วย กำลังทุนทรัพย์ หรือว่าด้วย การวางแผนที่รัดกุมของคุณมาเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน เรื่องของอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจด้วย แล้วก็คนที่วางแผนในเรื่องธุรกิจ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คิดอยากลงทุนทำอะไรก็คือทำได้แน่นอน ทำแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าด้วย ถ้าอยากที่จะทำงานที่เกี่ยวกับ การมีหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณมีแผนการที่จะแต่งงาน มีครอบครัว ก็ จะมีครอบครัวเขาเรียกว่าอะไร เป็นครอบครัวที่ดี เจอคนที่ใช่ แล้วก็ตัดสินใจแต่งงาน คือสำหรับคุณกองซีนะตอนนี้ทุกอย่างเข้ามาเนี่ยก็คือค่อนข้างดีทั้งหมด ดีทั้งหมดเลย ขอแค่เพียงคุณ คำแนะนำก็คืออาจจะถ้าใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำแนะนำคุณอาจจะยอมรับฟังเขาบ้าง เพื่อนำมาปรับเปลี่ยน หรือนำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณกับธุรกิจของคุณ มันก็จะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูว่าเวลาที่จะประสบความสำเร็จถามว่ามันจะอีกนานไหม อันนี้มองว่า ไม่นานนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วจะนานหรือไม่นานเนี่ยตัวคุณเองก็ ไม่ได้ซีเรียสกับตรงนั้น เหมือนกับว่าคุณทำไปเนี่ยคุณ มั่นใจแล้วว่ามันจะต้องดีแน่นอน มันจะต้องก้าวหน้าแน่นอน และมันก็จะก้าวหน้าจริงๆด้วย และความมั่นใจของคุณเนี่ย คุณคิดว่ายังไงคุณก็จะต้องให้มันประสบความสำเร็จ ให้มันได้รับการยอมรับแน่นอนสำหรับงานหรือว่าธุรกิจชิ้นนี้ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คือคุณพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็คุณก็จะเจอความรักที่ดีสำหรับการเรียนด้วยนะคะ นี่มันออกมาใบสุดท้ายนี่มันจะเป็นในเรื่องของการเรียน ถ้าสมมติตัดสินใจที่จะไปเรียนต่อที่อื่น ไปเรียนต่อ เมืองนอกหรืออะไรอย่างนี้ก็คือถือว่าดีเหมือนกันค่ะ ประสบความสำเร็จ เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนที่หัวคิดก้าวหน้า มีความคิดก้าวไกล ถ้าได้ไปเปิดหูเปิดตาหรือว่าไปเรียนรู้ในต่างเมืองต่างถิ่นแบบนี้มันก็จะยิ่งทำให้คุณเนี่ยเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ความสามารถยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคนที่เลือกกอง C ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างที่เราได้อ่านไพ่กันนะคะ ขอบคุณค่ะ